เวลา ภาวนาเนี่ยนะ นะอย่าไปติดกับดักทางความคิดของตัวเอง กับดักตัวนี้เป็นเรื่องของทิฏฐินะความเชื่อ ความเห็น นะ โดยเฉพาะ ความคิดอย่างแรกเลยคือต้องสงบนะ ในตัวขวางเลยนะ เวลาฉันฝึกจิตเนี่ยฉันต้องสงบ นะ ทีนี้พอไม่สงบก็ไม่อยากปฏิบัตินะ นี่อย่างแรก ก็เลยกลายเป็น เป็นการเพ่งจ้อง นะ ว่าเมื่อไหร่จะสงบสักทีเนี่ยนะ นะ กลายเป็นทำด้วยความโลภมันนะ นะ อย่างนั้นคือเรื่อง ที่ว่าพอบางคนเริ่มมีความสงบเกิดขึ้น ก็ไปติดกับดัก เรื่องของสภาวะพิสดารอีกนะ นะติดกับดักความเป็นผู้วิเศษของตัวเอง นะ พอปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีสภาวะอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเนี่ยนะโดยเฉพาะ กลุ่มที่จิต มีสมาธิได้ง่ายเนี่ยนะ นะก็เริ่มติดกับดักความเป็นผู้วิเศษแล้ว นะเห็นโน่นเห็นนี่แปลกๆรู้อะไรแปลกๆนะ รู้ว่าแล้วจิตคนอื่นตาทิพย์หูทิพย์อะไรพวกนี้อันนี้พวกนี้ก็เยอะจำนวนคนที่ปฏิบัติแล้วมีสภาวะพวกนี้นะโดยเฉพาะ สายพระเองหรือกลุ่มที่ นะไม่ได้มีการงานอื่นอยู่กับวัดนานๆอย่างเงี้ยมักจะมีสภาวะพวกนี้ นะ นี่พอไปรู้ไปเห็น อะไรแปลกๆก็ เริ่มมีความ ความเชื่อพิสดารขึ้นมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง นะ มีเทพโน้นเทพนี้มาคอย บงการให้ทำอะไรต่อมีอะไรนะ นะ ทั้งที่ที่เห็นที่รู้อยู่นั่นของจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะเห็นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็เป็นสภาวะ แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลายคนก็ พอมันมีความเชื่อขึ้นมาเนี่ยไปต่อไม่ได้ นะ บางทีพอฝืนหน่อยเริ่มมีความรู้สึกเหมือนจะขาดใจตาย เหมือนถูกอะไรบังคับอยู่อย่างเงี้ยนะ นะหลายคนก็จะติดตรงนี้ มันเวลาเราเจอสภาวะอะไรแปลกๆพวกนี้นะ มันมีวิธีการเดียวที่จะผ่านไปได้ก็คือยอมตาย แต่ไม่ยอมติดนะ นะ มันจะตายก็ให้มันตายนะใครจะมาบังคับอะไรธาตุขันธ์นี้ให้มันทำไป ฉันไม่เล่นด้วยนะ นะ ถ้ายอมตายแล้วไม่ยอมติดนะมันจะพ้นออกไปได้ แต่ถ้า มันเป็นอะไรก็ยอมมันอยู่อย่างนั้นมันก็จะถูก นะความเชื่อความคิดของตัวเองนั่นแหละกดเอาไว้ นะแล้วไปต่อยาก นะ ในเรื่องนี้เรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญนะซึ่งอาจจะมีจำนวนไม่มากนักนะคนประเภทนี้ นะแต่ส่วนใหญ่ก็คือพอจิตไม่สงบก็ไม่ยอมไปต่อ นะไม่ยอมฝึกสตินะเพราะที่จริงแล้วฐานของสมาธิก็คือเรื่องของมีสติสัมปชัญญะเป็นตัวนำก่อน นะ มันก็สังเกตดูตัวเองว่าอะไรที่มันเป็นรอยรั่ว ของ การที่จิตจะ มีสติสัมปชัญญะนะส่วนมากก็เป็นเรื่องการพูดคุยนะในเบื้องต้นเลยนะ นะการส่งจิตออกนอกเนี่ยนะ พูดคุย นะหรือไม่ก็อยู่กับเครื่องมือสื่อสารมากจนเกินไป จนกระทั่งไม่ได้ย้อนกลับมาดูตัวเองเลย นะประเภทนี้ก็เยอะ มันก็ฟุ้งซ่านเรื่อยเปื่อยไปนั่งสมาธิที่ไรก็คิดปรุงแต่งไปสารพัด นะ โดยเฉพาะกับดักที่สำคัญนะคือพอเริ่ม จิตเริ่มมีสมาธิในอีกตัวหนึ่งที่มักจะติดตายกันเป็นจำนวนมากแล้วไปต่อได้ยากก็คือ เรื่องของวิปัสสนูกิเลส นะ อันนี้กับดักขนาดใหญ่ นะใครผ่านไปได้ก็แปลว่า สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ในชาตินี้นะ นะ เพราะว่าเวลามีความสุขเกิดขึ้นจากกำลังของสมาธิเนี่ย จิตมันจะเข้าไปจมอยู่อย่างนั้นนะนะก่อให้เกิดตัณหามานะทิฏฐิหรือที่เรียกกันว่านิกันตินะตามมานะจิตก็ติดอยู่ มันใครที่เจอสภาวะสุขมหาศาลนะต้องระวัง ว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมนะชีวิตจริงๆไม่ได้สุขขนาดนั้น นะเอาชีวิตจริงๆของตัวเองนี่แหละเป็นตัววัดนะ ของจริงคืออะไรสุขบ้างทุกข์บ้างนี่แหละ นะสงบมั่งฟุ้งซ่านมั่งอันนี้ของจริง ถ้ามันสงบมากเกินไปก็ผิดปกติ หรือถ้ามันฟุ้งซ่านจนเกินเหตุนั่นก็ผิดปกติเหมือนกัน นะ ในสุขบ้างทุกข์บ้างอันนี้เป็นธรรมชาติ ของมนุษย์นะเวลาเราเจอสุข มหาศาลมากจนเกินพิกัดไปหน่อยอย่างเงี้ยนะระวังจิตที่เข้าไปติดอยู่ นะหรือเวลาเจอทุกข์มากๆเนี่ยจิตก็เข้าไปติดอยู่เหมือนกัน นะติดที่จะผลักไสไล่ส่งมันนะ นะอันนี้ก็ต้องระวังด้วย นะ แล้วก็เช็คตัวเองเวลาเราภาวนา ก็คือสติสัมปชัญญะ มีอยู่ไหมตอนเนี้ยนะฮะ ปัญหาคือผู้ปฏิบัติใหม่ ก็ไม่รู้อีกว่าตัวเองมีสติหรือเปล่า นะบางคนก็คิดว่าการไปเพ่งจ้อง นะพยายามที่จะรู้อยู่ตลอดทั้งวันนั่นแหละคือการมีสติ นะก็ต้องเช็คต่อว่ามันเครียดไหม นะ เอ๊ะทำไมเรารู้ตัวนะแต่ทำไมมันเครียดอย่างนี้มันหนักๆอย่างนี้นะก็แปลว่าไม่ใช่สติของจริง นะมันไม่ใช่สติตัวจริง นะสติตัวจริงเป็นยังไงมันเกิดอัตโนมัติเกิดแล้วก็ดับไปทันทีพอเข้าไประลึกรู้ก็ดับไป แม้กระทั่งอาการรู้ตัวทั่วพร้อมนั้นก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลานะสัมปชัญญะเนี่ยนะ นะมันรู้แล้วมันก็ดับไปนะ แล้วก็รู้ใหม่แต่ อาศัยความรู้ที่มันถี่ๆเนืองๆอยู่ อันนะของจริง รู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วางจิตไม่เข้าไปติดอยู่ นะมันมีอาการที่เรียกกันว่าสักว่า นะสักว่ารู้สักว่ารู้เนี่ยนะ สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าได้กลิ่นสักว่ารู้รสเนี่ยสักว่า สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเนี่ย นะสักว่าคิดเนี่ยนะ ถ้ามันสักว่าสักว่าอย่างนี้ได้ก็แปลว่าขณะนั้นเนี่ยสติสัมปชัญญะทำงาน ดีอยู่นะถ้ามีอย่างนี้อยู่ ต่อให้มีสุขมหาศาลขนาดไหนจิตก็ไม่ติดอยู่หรือทุกข์ขนาดไหนจิตก็ไม่ไปวุ่นวายด้วย นะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ ไปสังเกตดูตัวเองว่าไอ้ที่เรารู้อยู่เนี่ยมันของจริงหรือเปล่า นะ โดยอย่างที่เน้นอยู่บ่อยๆว่าใหม่ๆก็ต้องฝึก รู้ก่อน นะฝึกที่จะตั้งใจรู้นั่นแหละ ทำไปสักระยะหนึ่งแล้วคอยสังเกตดูว่ามันมีแวบเข้ามารู้เองอัตโนมัติบ้างไหม นะ ถ้ามีแวบเข้ามารู้เองอัตโนมัติอยู่บ่อยๆเช่นเวลาโกรธฟึดขึ้นมาแล้วมัน เข้ามาเห็นเงี้ยอารมณ์ที่ไหนที่มันแรงๆแล้วมันเข้ามาเห็นเองอัตโนมัติได้อันนี้แปลว่านะเริ่ม มีสติสัมปชัญญะของจริงเกิดขึ้นแล้ว นะเวลามีความคิดแล้วมันแวบเข้ามารู้ ส่วนมากอารมณ์ที่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็สติสัมปชัญญะไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นักอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่พอเราฝึกไปสักระยะหนึ่งต่อไปพอมีความคิดแวบมันเห็นละ นะ พอมีอาการเคลื่อนไหว ของกายของใจอะไรเนี่ยแวบมันเห็นละแม้จะมีความคิด มีความฟุ้งอะไรแทรกเข้ามาบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะ อันนี้เรื่องปกติ เราไม่ใช่พระอรหันต์มาจากไหนที่จะมีสติสมบูรณ์ นะมีปัญญาสมบูรณ์เงี้ยนะ นะ หรือต่อให้เป็นพระอรหันต์เองท่านก็ไม่ได้ใช้จิตที่เป็นมรรคจิตผลจิตอยู่ตลอดเวลาหรอกนะท่านก็ใช้กิริยาจิต ในฝ่ายกามาวจรเนี่ยกามาวจระนี่แหละ นะ รู้บ้างเผลอบ้างแต่ว่าจิตท่านไม่ไปทุกข์กับอาการพวกนั้นแค่นั้นเอง เห็นเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มัน เกิดขึ้นดับไปอยู่แค่นั้นเอง นะไม่ได้ไปให้ค่าให้ความหมายอะไรกับมัน นะ เพราะฉะนั้นถ้า เราหมั่นสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆก็จะทำให้ นะจิตไม่เข้าไปติดกับดักอะไรพวกเนี้ย นะมันเป็นยังไงก็รู้มันยอมรับมัน เอาดื้อๆซื่อๆแค่นั้นนะ นะ เวลามันจะคิดปรุงแต่งอะไรก็ตามแต่เหตุปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้น ก็แค่ยอมรับมันแค่นั้นนะทำหน้าที่แค่นั้น ถ้าเรามัน เฝ้าสังเกตดูเงี้ยบ่อยๆมันจะทำให้จิตฉลาดในคำว่าฉลาดคือกุศล นะกุศลมันเกิดนะนั่นเองคำว่ากุศล นะก็คืออาการที่จิตมันปลอดโปร่งโล่งเบา ผ่อนคลายเบาสบายปล่อยวางอะไรได้ง่ายนะสภาพจิตที่เป็นกุศลนะ นะ แม้มันจะไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาก็ตามแต่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยตลอดทั้งวันอย่างนี้นะ นะจิตมันเบาๆจิตมัน เป็นอิสระ ไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรกับใครอย่างนี้นะมันจะรู้สึกได้ถึงสภาพจิตแบบนี้ นะอันนี้คือสภาพจิตของ ของคนที่มีสติสัมปชัญญะ ที่เกิดทีๆต่อเนื่องได้ดีนะ นะ เคยโกรธนานๆก็โกรธสั้นลงหรือเห็นความโกรธขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วก็ดับไป อย่างน่าแปลกใจนะ นะเราจะเห็นว่าคำถามหลายคนที่ถามเข้ามาทุกวันเนี่ยจะมีสภาพแบบนี้อยู่ นะ การที่จิตไม่ไปให้ค่าให้ความหมายอะไรกับอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามากระทบ ในคำว่าอารมณ์ที่เข้ามากระทบอาจจะสามีบ่นแล้วก็โกรธขุ่นอยู่ครึ่งวันอย่างนี้นะ นะแต่พอได้ยินเสียงบ่นปุ๊บจิตขุนมารู้อาการขุนนั้นดับไปต่อหน้าต่อตานะแล้วก็ไม่ได้โกรธ เหมือนเดิมอีกนั่นนะ ยอมรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในขณะนั้นได้ อ่านี่ก็จบละ นะ จิตก็ผ่อนคลายเบาสบาย เป็นกุศลอยู่ในขณะนั้นจิตมันฉลาดฉลาดที่จะไม่ไปแบกยึดอารมณ์อะไรพวกนั้นเอาไว้นะ นะมันจะเห็นอาการของจิตแบบนี้นะเวลาฟุ้งขึ้นมาก็ยอมรับมันไม่พยายามที่จะไปจัดการกับมัน นะ พยายามไปยิ่งยิ่งจัดการก็ยิ่งฟุ้งหนักเข้าไปใหญ่ทีนี้ นะแต่จัดการที่ต้นเหตุของมัน นะ หรือปรับแก้วิธีการปฏิบัติของตัวเองนะ ยิ่งอยากจัดการมันก็ยิ่งโทสะครอบงำ นะยิ่งโทสะครอบงำก็ฟุ้งซ่านก็ยิ่งรำคาญใจหนักเข้าไปใหญ่นะ นะ มันเวลาเจอสภาวะอย่างนี้ก็ต้องสังเกตดูง่วงเงี้ยนะ นะง่วงก็เกิดอาการหงุดหงิดกับตัวเองอึดอัด ขี้เกียจไปหมดเลยจ้องแต่จะหาที่นอนอย่างเดียวเงี้ยนะ นะก็ลองปรับแก้ อย่าไปแก้ที่ตัวง่วงแต่แก้ที่ต้นเหตุของความง่วง กินมากเกินไปไหม เดินให้เยอะๆหน่อยอย่างนี้นะ นอนน้อยเกินไปไหม นะ เช็คตัวเอง นะสำรวจตรวจสอบตัวเอง สิ่งแวดล้อมมันเอื้อให้เกิดความง่วงแม้อยู่ในที่มืดๆทึบๆเงี้ยนะ อากาศไม่ค่อยจะถ่ายเทนะก็พาให้จิตง่วงซึมได้ง่าย นะก็ไปหาที่โล่งๆอยู่เงี้ยเป็นต้นนะลองหาวิธี นะที่จะแก้ไขตัวเองเงี้ยมันจะทำให้เรา ไม่เข้าไปจมติดอยู่กับอารมณ์พวกนั้น นะยิ่งเวลาเราปฏิบัติแล้วเริ่มมีสมาธิขึ้นมาอย่างเช่น นะเริ่มมีอาการโยกอาการหมุนอาการเหวี่ยงอะไรเงี้ยดูซิว่าจิตเข้าไปติดอะไรอยู่ นะ ส่วนมากก็จะติดอยู่แค่สองเรื่องนะคือไม่ยินดีก็ยินร้ายอยู่แค่นั้นนะ นะ อันนี้ก็เป็นกับดักอีกอย่างหนึ่ง นะถ้ายินดีกับมันก็พาโยกอยู่ทั้งวัน ถ้ายินร้ายกับมันก็พาโยกอยู่ทั้งวันเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจิตเป็นกลางต่อมันได้ไหม นะไม่ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญอะไรกับมันอย่างเงี้ยนะ มันจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไม่วุ่นวายอะไรไปกับมัน นะแล้วก็ลองปรับวิธีการปฏิบัติของตัวเอง เทคนิคการปฏิบัติของตัวเองดู นะทีนี้พอเราปรับได้อย่างเงี้ยบ่อยๆก็จะทำให้ นะเราเกิดความชำนาญมีทักษะในการที่จะจัดการแก้ไข เหตุการณ์เฉพาะหน้า อารมณ์เฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นๆได้ และทำให้ไม่เนิ่นช้า นะ โดยเฉพาะไอ้ที่จะติดกันเยอะๆหน่อยก็คือเรื่องของ ผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็คือ พวกรู้เยอะ อ่านมาเยอะฟังมาเยอะ ขยันฟังธรรมะทาง YouTube อย่างเงี้ยนะแล้วก็เกิดการเทียบเคียง คิดปรุงแต่งต่ออยู่อย่างนั้นนะนะ ถ้ามีอาการนี้ก็แปลว่า นะ แทนที่มันจะรู้อยู่กับกายกับใจมันไปอยู่กับความคิดของตัวเองนี่นะ มันก็คิดปรุงแต่งเรื่อยไปนะคิดแล้วก็ได้คำตอบแล้วก็คิดเรื่อยไปอยู่อย่างนั้นนะ คิดเองเออเอง ไอ้คำตอบนั้นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะคิดเปรียบเทียบเทียบเคียงจากความรู้เดิมที่ตัวเองมีอยู่นั่นแหละ นะก็เลยทำให้แทนที่จะรู้อยู่กับปัจจุบันขณะก็หลุดออกไป นะไปอยู่กับความคิดนะความคิดก็ขุดเอาอดีตนั่นแหละมาคิด อารมณ์ที่เคยเจอเคยพบมาแล้วเนี่ยมาคิดปรุงแต่งเรื่อยไป นะก็เลยทำให้สติสัมปชัญญะเนี่ยมันเกิดไม่ได้ พอไม่มีสติสัมปชัญญะสมาธิก็ไม่มาปัญญาก็ไม่มีอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้ นะถ้าเราเฝ้าสังเกตดูก็จะทำให้ นะเข้าใจอะไรขึ้นมาโดยเฉพาะตัวปัญญาจริงๆที่ต้องการคือภาวนามยปัญญา ไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการไปนั่งคิดเอา นะอันนี้มันไม่เที่ยงอันนี้เป็นเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาอะไรก็คิดเรื่อยเปื่อยไปก็เลยไม่ได้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของจริง นะ ได้แต่คิดเอา นะเทียบเคียงกับความรู้เดิมอย่างนั้น นะแต่ปัญญาของจริงมันเห็น ปรากฏเฉพาะหน้าแล้วมันก็วางลงไปเดี๋ยวนั้นทันทีนั่นแหละนะเห็นความคิดเกิดขึ้นดับไปเห็นความไม่เที่ยงนี่มัน เกิดดับอยู่ทุกขณะอย่างเงี้ยนะ นั่นมันเห็นจริงนะ นั่นคือความต่างกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน